แม่
ก็อีแม่สอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ลาวว่าสิให้อยู่ แม่ ลาวว่าสิให้อยู่ ไม้แดง
มื้อนี้ก็ลงมาอยู่กับพี่คือเก่าพี่น้อง
อยู่ไสนาลาวน่ะ
บ่มี
โอ้ย ลุงสิเอามาเฮ็ดคอกไก่ ไม้แดงนั่น
โอ้ย คอกเฟืองนี่ปีหน้าก็ปั่นข้าว ปีต่อไปก็ปั่นข้าว บ่ต้องยากหุบข้าว
น่ะ เสาปูนนี่นะ กองนี่นะ โรงเรียนนะ
<laughs> เขาก็ฮ้ายแล้วว่าของโรงเรียน
ข้อยบ่ฮ้าย
มันบ่แม่นของเฮา อันนั้นของส่วนโต โอ้ มันใหญ่
ข้อยแล้วไปซื้อเสาก่อนนี่นะ
อิหยังพญาพาม
ข้อยแล้วซื้อเสาก่อนนี่นะ เอาโลดแหละ
โอ้ย คันนั้นน่ะลุงก็เอามาใช้โลดแหละ คันนั้นน่ะ เอามาเฮ็ดเถียงอยู่กับหน้าโคกพุ้น
เจ้าก็ เห็นบ่สิ
ฮะ
เจ้าก็ได้อันหุบอยู่กู้ปี
เออ
นี่บัดแล้วแล้วนี่นะ นี่หลักนี่ ไม้จิกไม้หยังนี่หลักนี่ เอาไปเฮ็ดอ้อมนี่
สบายเลยเนาะ
นั่นแหละยังกูชดคืน
เอาหมดงานเลยบ่ทางนอกนี่ เออ มีแต่เมือบ่บัดนี้
แดดอ่อนไปก่อน
ฮ้อนทรายไว้มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นจังบ่ได้ฮ้อนเนาะ มาก็ก้อยปูนโลด งานสิหยุดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น
ให้แมคโครเขาจกให้นั่นแหละแล้วเนาะ เออ บ่ก่อกับปอน
บ่ รอบสองคิดว่าเขาสิอันมา
ฮะ ยังสิ ทาสีภายนอกเนาะ
ทาสีไว้บ่ บ่มีแนวเฮ็ดก็ทาสีบ่
ทาสีภายนอกนี่แหละ
เออ สีซื้อมาเลย คือว่าเห็นลุงซื้อมาเลย มีแต่ตุกกระตุกน้อยๆ เด้ กระตุกใหญ่ ทองสองถังใหญ่กันนะ ถังน้อย ถังน้อยบ่ สีทาน่ะ เออ สีทามีอยู่สี่ถังน้อย
เฮาสิได้ถังสีมาไว้แล้ว
อ้าว ก็ได้ยินไว้
อ้าว ปันกันผู้ละถังอีก
ซื้อ
มาเลยเด้
อู้ อ้าว ขนาด
ยังบ่ฮู้สิได้ตีเพดานมื้อใดพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พามเพิ่นว่าหลังบุญบ้านเฮา บุญบ้านเฮายังอีก 10 มื้
โอ้ยกินจ้ำปลากับ กระเทียมก็มาเซิงไว้อยู่กับรถสิ
อีก 10 มื้อจั่งสิ ได้เฮ็ดใหม่บ่ มันสิทัน มันสิ ตีเพดานมื้อหนึ่งสิแล้วบ่
แล้ว
เออ
เหล็กก็ยังบ่แล้วนะ
แขนเชื่อมเหล็กไว้ก็เนาะ
โอ้สามหน่วยบ่เนี่ย
สองมื้อนะมันแล้วอยู่ในห้อง
โอ้ย ผมพูดแล้วโอ้ย
พี่ใหญ่ก็ยังหงข่อยก็ยังมือเดียว สามคน
อนามัย
อันใด
ไม่ได้มันก็ตีเนี่ย
บ่
เผื่อมาเชาะอีก อันนี้จับแทกกับตัดเหล็กใส่เสื้อ
ออกปอกหรือบ่
ไม่นะเผื่อเจ้าสิมาเชาะมันซื่อบ่มันพอดีละบ่มันแทกกัน
แต่ข้อยว่ามื้อหนึ่งยันบ่แล้วอยู่สำหรับเหล็กก็ได้
บ่แล้ว
ไปบอกไปที่ดอกเนี่ยที่ทางใน ลมในสองมือซะ
ทางนอกใส่เอ้ยทางนอกนี่ เอ้ยก็สิติดเฮ็ดหยังอยู่พู้ ติดแต่ค่าห้องตัวนี้บ่ หรือติดหมดนี้ชุมแอมนี่
เออติดแล้วผมเอง
น่าสิติดแต่ข้างนอก ไปสร้างมาเฮ็ดเถินสิจูบน้ำใส่มื้อใดก็บ่ได้จูบใส่จักเทื่อ
โอ้ย ติดบ่ได้แล้วบ่ติดมันก็ฮ้อนตัว มันติดแหอยู่นะคะ
นายเติ้นเนาะ
ปล่อยซะป่านะ บ่
ฮะ
ป่าน่ะสิไปปล่อยซะ
ปลาหยัง
ป่าในหนอง
น้องเลี้ยงนี้ ไปปล่อยใส่แนวใด
เอ้ามันน้ำแห้งสิไปปล่อย
น้องไหนสิแหง
นี่ดิ
โอ้ยกินจูบใส่มือนะเบิดมือ
น้องน้อยนี่ไหน
เอ้ย
จูบใส่ได้ซะ
จูบใส่เลยได้อันนี้นะ
จูบนี่นะ
น้องใหญ่มากวะ
โดยน้อง
แล้วแต่มันน้ำจากน้ำ
อ้าวก็มื้อนะก็ เขาลุงก็เฮ็ดงานอยู่แต่เจ้าบ่ได้อยู่เจ้าไปเที่ยวนี่
ดูมันเพิ่งจะน้องใหญ่นะดูไม่ใช่น้องใหม่
บ่เบิด
ดู
มันจะเดือน
หมดน้ำมัน3 ลิตรน้ำบกน้อยเดียวโห
มันสิเทิงบ่ น้องใหญ่มาพี่นะ
ไปหายืมสายน้ำข้าวปลาดำเลย ไปหายืมสายเอา ขี้ข้านจูบสองต่อได้ย่านปลามานำ มันมีลูกปลานิลหลาย
อยู่หั่นนะ
โดยมองเขาตึกกินน่ะเด้
น้องน้อย
โดย มันมีลูกปลานิล
นั่นแหละจะว่าสองต่อเดียว
เอาเข้าไปเลยมันกลม
มื้ออื่นก็สิได้ไปสั่งเหล็กเนาะมาเฮ็ด มาจอดมาตีเพดาน ไคแต่มื้อนี้มันลมแน่เนาะ ลมก็เข้าไปทางในแน่น้อยหนึ่ง 2-3 มื้
อ ความเว้านะ หาเหล้ามาเมาโลด
โอ้ย ขนาดบ่มอมแล้วยังเว้าเป๊ะๆนะ
โอ้ เหื่อไหลไคย้อยลุง
แล้วนี่เอาออกเลยบ่ หลอดไฟมันสิได้อีก ได้โลด ยังเว้นอยู่ เอาเสียบไปก่อน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง รถเครื่อง
ไต่ไฟพุ้นได๋พี่น้องเอ้ย มันมืด ทางในมันมืด
หากับพ่อนั่นลูกเพิ่นของปีนะ กับผู้น้อยแล้วนะ
บ่ฮู้คือกัน
แล้วมันคือมาปูนบ่พอ มันเป็นของผม
อ๋อ แล้วใส่เนาะ
เฮ็ดหยังอันนี้ผัด เฮ็ดหยังอันนี้
ถอนตะปูไปตอกทางล่างทางใน
เออ หม่องสิตีเพดานนะ เออ แม่นแหละ
สบายดี
ถอนตะปูคืออยู่เด้เนาะ
ชิ้นตัวน้อยนะ เจ้าก็ไปตอกใส่ฮ้านพอดี ตอกใส่ฮ้านเฟือง
ไม้สั้นนี่ เออ
ยังบ่ได้เละ
<laughs> ยังสิไว้เหยียบอยู่
เห็นบักง่าย
เบิดจัง เบิดครึ่งหนึ่ง
เบิดครึ่งหนึ่งเลยเด้
เบิดครึ่งหนึ่ง
โพดเนาะ
หมายบอก คันว่าไม้บ้านก็เบิดก่อหนึ่งแหละ
หากแต่บ่เห็นเนาะ มันไปไสหมด ขึ้นเดินเอาเนาะอยู่ มันไปไสหมด
ไม้นี่
เออ ไม้ไผบ้านนี่แหล้ว
ไปไส ก่อนนอนอยู่เทิงนี่ก็ยาว
อยู่ทางในบ่จัก
ทางใน
เออ ไม้ไผบ้านนะบ่ลุง
ซ้ายอยู่เด้
เออ ไปอยู่ทางพุ้นบ่
หาถามผู้นั้นผู้นี้แล้วเขาผมเด้อ
คนอารมณ์ดีเนาะ อัธยาศัยดี
ถามผู้นั้นผู้นี้
ไว้เมียมีเมียน้อยนี่หยัง
แดง แดงหั่นแหละ มีน้อยใหญ่ใช่
ถ่ายคลิปอยู่เด้อ ถ่ายคลิปอยู่เด้อ พาเหล่าคนเขาเจ้าเด้
เจ้าคือฮู้ลุงกลม
ยังลูก ยัง
ลุงกลม
ถิ่มเลยฝานมนะ
เจ้าคือฮู้ เจ้าอยู่ในเหตุการณ์บ่
บ่แล้ว
บ่ได้เล่าเด้ ของมันเห็นในเฟซ บ่แม่นหยังดอก
เดี๋ยวว่าอยู่ในเหตุการณ์เนาะ นำได้
ถอนให้หมดเด้อ พ่อไก่น้อย หลายโลเด้นี่
หลายหั้นแหละ
เออ
ซื้อมาเรื่อย
ๆ โอ้ย มันก็หมดแล้วเนาะ ซื้อมาเรื่อยๆ ถิ่มเรื่อยๆ พอถอนได้ก็ถอนเอา ไปตอกได้อยู่ดอก ไม้มันอ่อน ตัวใดใช้ได้ก็เอาพี่น้องเอ้ย ตัวใดใช้บ่ได้ก็ถิ่ม
แล้วแล้วบ่ใส่ตัวนั้น เฮ็ดฮ้านเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้วตัวนั้น
เออ ห้องตัวผู้ยังบ่ได้ฉาบนะ เออ อันนี้มีแต่สิขุดรากเฮ็ดตีเพดานเท่านั้น
ทางนี้ก็บ่ได้ม้างเลยนะ
มันก็ได้บ่
ซุ่มฉาบแล้วนี่
เออ ตัวผู้มันต่ำนะเนาะ ตัวทางสูงนะมันสิถึงบ่ไม้
น้ำเย็นพอดีหอม นี่พี่ดูพี่ โอ้ย ดึงลง
พบกับเราเลย
หมูนี่เหล้านะ แต่น้ำ
กินมันซื่อ
มีแต่กิน
กินข้าว
โดย
ข้างให้น้ำแข็ง
ที่หอมเนาะ
โอ้ย เบียร์พอดีหอม
อะไรหอมเหล้า
<laughs> เหล้ามากะเอิ้น เหล้ามากะทัน
ดีบ่
กินตัวพี่นะ กินตัวพี่นะ
โอ้โห ยากเฮ้ย
พาไปเบิ่งทางในก่อนพี่น้อง นั่งร้านนี่เพิ่นก็บ่ได้ม้างเลยพี่น้อง เพราะว่าสิตีเพดานบัดนี้ก็ได้ น่าสิสองสามมื้อเนาะ มื้ออื่นก็น่าสิได้ออกเหล็ก มื้อฮือเนาะ มื้ออื่นยังสิฉาบห้องนี้อยู่ ยังอีกห้องหนึ่งยังบ่ได้ฉาบ แล้วก็จะได้ตีเพดาน ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดี